Hi. สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทดสอบการกันกระแทกของแผ่นรองคลานทั้งสองแบบกันนะคะ แบบแรกจะเป็นแผ่นรองคลาน Parklon แบบที่ 2 จะเป็นแผ่นรองคลานแบบทั่วไปเลยค่ะ ทั้งสองแบบมีขนาด 1.2 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ หนูจะมาทดสอบด้วยการโยนไข่ดิบลงไปบนแผ่นรองคลานค่ะ เริ่มด้วยแผ่นรองคลาน Parklon ของร้านเราเลยนะคะ ความสูง 2 เมตรค่ะ รอบแรกไม่แตกนะคะ มาลองรอบที่2กันค่ะ ก็ไม่แตกเหมือนกันนะคะ ต่อมาจะเป็นแผ่นรองคลานแบบทั่วไปเลยนะคะ ความสูง 2 เมตรเท่ากันค่ะ รอบแรกก็แตกเลยค่ะ เพราะแผ่นรองคลานแบบนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กทารก เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุ 3 ปีขึ้นไป หรือใช้ในโรงยิม แต่แผ่นรองคลาน Parklon สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึงโตค่ะ